สวัสดีครับน้องเข้าสู่ Mr.Phoops Channel นะครับ ผมภูผานะครับ ผมจบจาก University of Cambridge สาขา Engineering นะครับ ผมจบปริญญาตรีควบโทนะครับ แล้วผมก็เป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ พัฒนาตัวเองสอบ IELTS มา 14 ครั้ง จนกระทั่งผ่าน IELTS แล้วก็ช่วยให้ทุกคนเนี่ยผ่าน IELTS ด้วยนะครับ เพียงทักมา 990 บาทเท่านั้น โอเคมาต่อ skill นะครับ วันนี้เราเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้เรื่องของผม topic ที่เราพูดวันนี้ก็คือ มีเป้าหมาย <coughs> แต่ไม่เห็นทางไปนะครับ คือหลายคนเนี่ยมีเป้าหมายสูงมากนะเมื่อก่อนผมเนี่ยก็มีเป้าหมายคืออยากเข้ามหาลัยดีๆอยากเข้ามหาลัย Cambridge นะครับ แต่โหหนทางที่จะไปแม่งยากชิบหาย ต้องสอบนี่สอบ A level สอบ IG <coughs> สอบ IELTS ให้ผ่านนะครับ สอบ Interview มี Admission โหเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ เป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีปัญหาของแต่ละคนนั่นแหละ แต่ว่าผมจะพูดว่าเราถ้าเกิดเรามีเป้าหมาย แต่เราไม่เห็นทางไป เราจะต้องมีวิธีทางทำยังไงนะครับ <coughs> โอเค ผมยกตัวอย่างสิ่งที่มันเห็นภาพชัดมากๆ แล้วก็ง่ายๆนะครับ ให้ทุกคนฟัง คือ คนที่เล่นเวทนะครับ ใหญ่ๆนะหลายคนเนี่ยเดินมาถึงเห็นไหมบางคนเห็นนักกล้ามใหญ่ๆนะครับสมมติว่าผมเป็นผู้ชาย ผมยกตัวอย่างกับผู้ชายผู้ชายก่อนแล้วกันนะครับ ผมเห็นคนที่กล้ามใหญ่นะครับ แล้วเราก็เข้าไปถามเขาว่า เฮ้ยทำไงถึงกล้ามใหญ่นะครับ เราคิดว่าจะมีคนบอกไหมพวกมึงคิดว่าจะมีแบบนักกล้ามคนไหนบอกไหมว่าอุ้ยมันใหญ่ของมันเองนะครับ มันใหญ่ของมันเองอยู่ดีๆกูตื่นมากูใหญ่ ไม่มีนักกล้ามแม่งก็ต้องบอกว่ากูไปจิมทุกวันครับ เช้าเล่นจิม กินไข่10ฟองทุกวันนะครับ กินเวย์นะครับ กินนู่นนี่นั่น โอเคเนาะคือเข้าจิมทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีทางฟลุกไปถึงเป้าหมายอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งมีเป้าหมายคือการที่มีกล้ามใหญ่นะครับ คนนั้นก็ต้องไปจิมทุกวันถูกไหมเพราะฉะนั้น การที่เรามีเป้าหมายเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ทำให้ไปถึงเป้าหมาย เราต้องย่อยย่อยย่อย task หรือว่าแบบกิจกรรมต่างๆ ที่เราต้องกิจกรรม เราต้องย่อยสิ่งที่ต้องทำเพื่อที่จะให้ไปถึงเป้าหมาย เพราะฉะนั้นใครมีเป้าหมายอะไร list มาเลยครับว่าต้องทำอะไรบ้าง เพื่อที่จะให้ไปถึงเป้าหมายตรงนั้น list ออกมาเลย แล้วทำเป็น check box ทำทีละอย่างโอเคนะ และการทำทีละอย่างคือเราต้องมีวินัยในการทำเช่น ผมบอกว่าผมอยากสอบ IELTS ให้ได้ 9สอบ IELTS ให้ได้ 8 นะครับ เราต้องทำอะไรล่ะ เราต้องทำ reading ให้ได้เท่าไหร่ 9 listening ให้ได้ 9 writing ให้ได้ 6.5 7 speaking ให้ได้ 7 8 อะไรอย่างงี้ เห็นไหมเรารู้เป้าหมายย่อยละ เราก็มาย่อยลงไปอีก reading กูต้องอ่านหนังสือวันละ4 paper นะ listening ต้องทำวันละ3 test นะ มันถึงจะครบ 40 test นะครับ กว่าเราจะพัฒนา แล้วก็ดูคะแนนด้วยว่าคะแนนตอนนี้กูเท่าไหร่ละกูจะพัฒนายังไงไปถึงเป้าหมายนะทำเป็น checklist ออกมานะครับทำเป็น checklist ออกมาแล้วก็ติ๊กติ๊กตอนที่เราทำไปแล้ว เห็นไหมถ้าใครอยากรู้เรื่องการจัดตารางเวลาผมมีคลิปจัดตารางเวลาให้ด้วยนะครับ ไปดูได้เลย 17 นาที ครับตอนจะสอบนะสำหรับคนที่จะสอบนะครับ แต่ถ้าคนมีเป้าหมายอื่นๆ ที่ไม่ใช่การสอบ <coughs> พวกมึงก็ไปจัดการเอาเองนะครับ ตั้งเป้าหมายเขียนใหญ่ๆ list ออกมาย่อยๆว่ามีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง อยากรวยทำไงบ้างทำไงบ้างทำไงบ้างโอเคนะครับ <coughs> แล้วก็ติ๊กทีละบล็อกทีละบล็อกทีละบล็อก โอเค <coughs> โอเค นี่ทิปดีๆอย่างนี้นะครับ สรุปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยาก ถ้าใครมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วไม่รู้จะไปถึงเป้าหมายยังไง ทางมันดูยากไปหมดนะผมมีเป้าหมายใน Cambridge ผม list ออกมาเลยครับ ผมจะต้องทำ personal statement จะต้องอ่านหนังสือวันละ10 ชั่วโมง เพื่อที่จะสอบIELTS จะสอบ IG สอบ A level ให้ได้เต็มให้ได้ top อะไรอย่างงี้ เห็นไหมทุกคน แล้วมันจะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ นี่คือ มันก็ไม่ใช่เทคนิคหรอก มันคือ common sense ที่พวกมึงเนี่ย ไม่ทำกัน เพราะว่ามึงไปคิดว่าโอ้โหเป้าหมายแม่งใหญ่ แล้วก็หลายคนครับ ทักมาหาผมเนี่ย IELTS เนี่ย คุยเนี่ยคุยมาหาผมเต็มไปหมดเลยนะครับ ว่าโหพี่ทำยังไงดีนะครับ ขึ้นไป7เนี่ยแม่งโคตรยากเลยผมสอบมา2-3ครั้งแล้วไม่ได้สักทีนะครับ ผมพัฒนาตัวเองยังไงดีผมท้อมากๆครับ มีเป้าหมายแล้วนะครับย่อย task ของพวกมึงเนี่ยออกมานะว่าต้องทำอะไรบ้างนะเหมือนคนเล่นจิมใช่ไหมเข้าจิมทุกวันนะแล้วพวกมึงก็จะเห็นเป้าหมายได้ชัดขึ้นทำไปทุกวันไม่ต้องไปคิดถึงเป้าหมายนะครับ คิดถึงว่าวันนี้เราได้ทำ task ที่เราตั้งไว้หรือยังโอเค เพราะนั้นใครที่ดูอยู่นะครับ ปิดคลิปแล้วไปอ่านหนังสือ โอเค เจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ คอนเทนต์ดีๆอย่างนี้มีเกือบทุกวันนะครับ Mr.Phoops Channel เท่านั้น ถ้าใครที่อยากเรียน IELTS นะครับ 990 บาท <coughs> ยังติดไออยู่ ใครที่อยากเรียน IELTS นะครับ 990 บาทเท่านั้น add ไลน์ทักมาเลยนะครับ เจอกันในไลน์ทุกคน โอเคเนาะ อย่าลืมกด sub เลยนะเด้อ See you คลิปหน้า bye bye.